สำหรับท่านที่เขาเรียกว่าอะไรชื่นชอบรถที่มันเป็น <coughs> แนว ออฟโรดนะ ออฟโรดนี่มันจะขับสี่หรือขับสองก็ได้นะครับในความหมายนี้นะเพราะบางทีรถ ขับสองก็อยากจะแต่งยกสูงแบบที่เขาเรียกว่ารูปทรงมันเหมือนออฟโรดนะครับถ้าเป็นพวกรถเก๋งเขาก็แต่งแบบ เจ ดี เอ็ม Street Weapon วี ไอ พี ใช่ไหมครับอันนี้ถ้าเรามาอยู่ในโลกของรถกระบะเราก็สไตล์ส่วนใหญ่มันก็จะเป็นแนวยกสูงออฟโรดซึ่งเขาก็ใช้รถ แนวนี้ได้หลากหลายประเภทนะ ทั้งรถกระบะหัวเดี่ยวกระบะแคบนะกระบะสี่ประตูหรือจะเป็นกระบะแวนเจ็ดที่นั่ง ก็ทำได้ทั้งนั้นนะครับรถหรูๆยังมีในประเภท crossover เอ็ม พี วี เขาก็มาทำกันนะทีนี้ เขาเรียกว่าการตกแต่งรถแนวออฟโรดนี่มันก็ เท่าที่ผมรู้นะมันหลักๆมันก็มีอยู่สองแบบนะ แบบ ยกชุดยกใส่ชุดยกชุดสามนิ้วห้านิ้วก็ว่ากันไปพวกนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์เขาเรียกเสริมเติมจาก ที่มันมีเข้ามาใส่เข้ามาดัดแปลงจากรถเดิมให้มันมีความสามารถมากขึ้นนะครับกับอีกทีหนึ่งเลยพวกนี้ expert เลยนะเขาเรียกวางคานคือเปลี่ยนคานมันเลยเปลี่ยนคานเปลี่ยนเพลาขับมันเลยนะ ซึ่ง ที่เขานิยมกันแพร่หลายกันในเมืองไทยเนี่ยเขาเรียกว่าเขาจะเล่นคาน วี เอ็กซ์ แปดสิบ หรือ วี เอ็กซ์ แปดสิบ ก็ได้ ไอ้คานตัวเนี้ยมันมีอยู่ในพวกรถ Toyota Land Cruiser นะฮะนะพวกนี้นี่มันเขาเรียกว่ามันเป็นระดับตัวท็อปแล้วแล้วก็นิยมใช้กันเพราะว่า อืมเขาเรียกอะไรพอเราติดตั้งคานใช่ไหมมันเราเราก็ต้องดัดแปลงส่วนอื่นอีกเยอะแยะทั้งเฟืองท้าย